สบายดีเด้อเนาะพอสร้างเนาะ มาจากคนพอมานี่
สอง
มาสองคน
คือเก่า
ว้าแต่ก็คือมาสาม
สาม หนึ่งก็ยังคา
สามค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เทให้เทน้
มื้อนี้มาสองนะพ่อเนาะ
แม่น
อืม ปกติทางอันพอสร้างเพิ่นสิมาสาม เนาะ
สาม
แต่ว่าทางอ้ายแบ่งแบ่งกันมาเฮ็ดบ่พ่อ
ว่ากันมา อยู่พุ่นแบ่งกัน
เฮ็ดทางใดอ้ายเพิ่นน่ะผู้นั้นน่ะ
อยู่เฮือนเสา
อ๋อโดยโดย
ไอ้สังอยู่ พุ่นชิมผู้
อยู่บนสีมเนาะ
แม่น
ทางว่าทางซ้าย บ่ได้ไปเรียนบ่มื้อนี้ บ่ได้ไปบ่ ฮะ
บ่ได้ไป
<laughs> โดยสบายดีเด้อเนาะทางว่าท้องใสเนาะป้า นึกว่าไปห้ามไปเฮียนมื้อนี้เนาะ <laughs> เออโดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ยทางว่าท้องใส บ่ได้พ้อกันมาหลายมื้อแล้วเนาะ อ่าโดยโดยเอาเอาพี่น้องเอ้ยให้ทางว่าท้องใสเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ อ่าแล้วล่ะบ่โรงเรียนน่ะ
ยังอยู่
ยังอยู่เนาะหลายบ่ อ๋อยังเทคาน อืม
เข้าเดือนหกแหละ
อืมโดยโดย
พอดีฝนตกใส่เลยก็ พอดีมันติดให้
อืม
มีฝนตกเทื่อหนึ่งแล้วก็ขุดปลูกแล้วก็ ฝนตกใส่อัน
อืม อ้าวพี่น้องเนาะก็ อยู่คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ที่หน้าบ้านเฮือนซานของ อ่าสาวน้ำฝนเด้อพี่น้องเนาะอ่ากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวชาลี ชาเนล เด้อพี่น้องเนาะ ฮ่าต่อพี่น้องเนาะต่อกันเลยเนาะตอนบ่ายๆพี่น้องเนาะต่ออยู่ที่ หน้าบ้านเฮือนซานของสาวน้ำฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางอ้ายสร้างเพิ่นได้เข้ามาอ่าดำเนินการเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเฮ็ดก่อเฮือนเนาะทางสาวน้ำฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิเข้าไปถามไทยทางสาวน้ำฝนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโต ทางสาวน้ำฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสบายดีเด้อเนาะ สบายดีเด้อเนาะพอสร้างเนาะ มาจากคนพอมานี่
สอง
มาสองคน
คือเก่า
ว้า แต่ก็คือมาสาม
สาม หนึ่งก็ยังคา
สามค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เทให้เทน้
มื้อนี้มาสองนะพ่อเนาะ
แม่น
อืม ปกติทางอันพอสร้างเพิ่นสิมาสาม เนาะ
สาม
แต่ว่าทางอ้ายแบ่งแบ่งกันมาเฮ็ดบ่พ่อ
ว่ากันมา อยู่พุ่นแบ่งกัน
เฮ็ดทางใดอ้ายเพิ่นน่ะผู้นั้นน่ะ
อยู่เฮือนเสาไอ้สังอยู่
อ๋อโดยโดย
พุ่นชิมผู้
อยู่บนสีมเนาะ
แม่น
อืม
ทางแงอยู่พุ่น
โดยโดย อ่า
แบ่งกันพุ่นกระซองพี่กระซอง
อืมโดยโดยแบ่งกันเนาะ
แม่น
โดยโดย มาให้จังมือแล้วพ่อ
ถ้าก็มาบ้านนี่
โอ้ถือว่าเริ่มดำเนินการวานนี้เนาะอ
แม่นื
ม โดยโดยเนาะอืม พอสร้างเพิ่น
ร้องทำไม
ทีมงานอ่าสร้างรถเนาะหรือว่าทางอ้ายรถเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ อ๋อโธ่ นี่ทางสาวน้ำฝนเนาะ เก็บตะปงตะปูเนาะ อ๋อ โดยโดยเนาะพี่น้องทางสาวน้ำฝนเพิ่นโอ้เนาะทางว่าทางใส่ บ่ได้ไปเฮียนบ่มื้อนี้ บ่ได้ไปบ่ ฮะ
บ่ได้ไป
<laughs> โดยสบายดีเด้อเนาะทางว่าท้องใสเนาะป้า นึกว่าไปห้ามไปเฮียนมื้อนี้เนาะ
เนี่ย
<laughs> เออโดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ยทางว่าท้องใส พอได้พ้อกันมาหลายมื้อแล้วเนาะ อ่าโดยโดยเอ้าเอ้าพี่น้องเอ้ยให้ทางว่าท้องใสเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ อ่าแล้วล่ะบ่โรงเรียนน่ะ
ยังอยู่
ยังอยู่เนาะหลายบ่ อ๋อยังเทคาน อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะทาง น้องเพิ่นก็ เฮ็ดแต่ห้องเฮือนนี่สามห้องบ่
สามห้อง
อ๋อ สามห้องนอนเลยเนาะ
โดย
อ๋อนี่ปล่อยโล่งเลยบ่ ห้องโถมเลยบ่
บ่ได้ปล่อยลง เพิ่นสิเฮ็ดประตูบัดนี้
อ๋อ ประตูใหญ่บ่
แม่น
โอ้ โดยโดยเฮ็ดประตูใหญ่อยู่นี่เนาะ
โดย
แล้วก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ หักแล้วหักแล้วพี่น้องเนาะ อ๋อโธ่งามแล้วงามแล้วทางเฮือนอ่าสาวน้ำพล กับป่าทองใสเนาะ อ่าวันนี้คือบ่เห็นงานแพ้แพ้ขึ้นหัวมื้อนี้เนาะ
บ่บ่
อ่าแต่เก่าเนี่ยอ้ายมาไทยเพิ่นต้องมานำเลยแต่เก่านี่เนาะ <laughs> เออ
ว่า อากาศ หนาวลมแห้งบ่มีเหือมีหยัง
เออโดยโดยโดย เทื่อเก่าแหละพอได้แพ้แค้นหัวเนาะพอได้เช็ดเหืออ่าคือว่าช่วงนี้ยามหนาวเหือบ่มีเนาะ <laughs> โอ้ครับครับครับพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮือนของอ่าบ่าวทองใสเพิ่น อ๋อโหเจาะเอ่อกำลัง ไอ้ที่จังหวัดที่คานจ้ะเนาะ
เออ
เอาแล้วครับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เรื่องค่ะ
โอ้หน่อไม้คือหยังคือเป็นบ่ได้หน่อไม้นะ ตัดออกบ่
ถ้าออกมันมันกิ่งมันลายเกิน
เออมันงำสวนผักบ่
หมอหมูกิ่งมันลายเกินมันเป็นแบบ ไม่หักกันเลยมันขึ้นมาหักเลย
โอ้
เอาก็
โดยโดย
หนทาง
อืม โอ้ยยังคือเห็นอันสวนมันเจ้าบ่ของมันเจ้าบ่
โดย
โอ้ได้หลายปานใดปีนี้
กำลังกำลังเฮ็ดปีเดียวนะ
อ๋อปลูกหลายเติบบ่
มันก็บ่ได้เป็นนี่
ประมาณแบบชวนนี่แหละมันยาวแบบนี้
อืมกลนเบิดแล้วบ่
ยังยัง
ยังอยู่
โดย
เออเห็นพันธุ์ตากๆไว้กำลังว่าสิฮุบใส่กระสอบเมื่อบ้านอยู่ <laughs> เอ้ยเนาะว่าอย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออหากะพะหากะตากนี่บ่
กระตาก
ตากลายมือเติบแล้ว
อะไรมือเดียวด้านตาก
อืมก็สิพอเก็บได้บ่
กะนี่ก็สิใส่สอบแล้วมันแห้งแล้ว
อืม หากเฮ็ดปีนี้เนาะ
เนาะ
อืมหากมันเฮ็ดปีนี้บัดมันบัดถูกจังบัดนี้เนาะบ่แพงครับน้ำมันลงบัดนี้
<laughs> มันแห้ง โดย
อ่าดีแท้บ่เฮ็ดหลายเนาะเฮ็ดหลายบ่แฮง
โดยคะแนนบ่ได้ลงทุนมีรถเธอ
อ๋อขุดเองบ่
ขุดเอง
ปลูกธรรมชาต
โอ
ธรรมิชาติ
ซื่อๆบ่ได้
้
เธอบ่ได้หยัง
แบบว่าจะเจ้าขุดแล้วก็ถมขุดถมเลย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นควยเป็นควยนั่นบ่
บ่ขุดไปสิแล้วก็ถมเลยนะ
อ๋อขุดแล้วก็ถมใช่เลย
โดย
โอ้ โดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ยทาง อ่าปลูกมันเนาะปลูกอยู่วงนาพุ่นบ่
บ่
โดย
อ๋อ
สวนปลูกนำกันกับสวนมักถั่วตอนนี้
อื
มันนั่นมันมันแบบว่านี่หน้าขึ้นไปมันเป็นโขงนี่บ่เห็นหน้าเลยปลูกใส่
ม อืม
แบบน้ำบ่มีแบบว่า
โดย
มันโขง
หากบ่ได้มันมีน้ำหกน้ำหดบ่ตอนปลูกใหม่
บ่ แต่ว่าน้าปลูกนอนนี่ช่วง
บ่มี ช่วงใกล้สิฮอดฝนแล้วปลูก
ฮอดพ้นเนี่ย
ๆอืมพอดีผลห้ามลงเลย
โดย
โดย
อ๋อ
ช่วงใกล้เดือนห้าสิเข้าเดือนหกแหละ
น่ะ
อ๋อโดยโดย
พอดีฝนตกใส่เลยก็ พอดีมันติดให้
อืม
อืม
แล้วก็ตกเทื่อหนึ่งแล้วก็ขุดปลูกแล้วก็ มันตกใส่อัน
อืม
นี่ก็ <laughs> ปลูกมันก็น้ำมันเก็บน้ำมันเขาเรือ <laughs> บ่ได้คือมัน
<laughs>
บ่ได้ค่อยแบบตั้งใจปลูกอะไรนะ
อ๋อ
เก็บของเพิ่น
มันก็เพิ่น
ที่ว่าเพิ่นทิ่มแล้วก็มาปักใส่ซื่อๆ
ทีม
อืม
ปีนี้นะ <laughs> แต่ละเก็บน้ำมันแม่น
แหมปีนี้นี่ก็จักว่าเฮ็ดหลายได้บัดเนาะก้นแล้วก็ปลูกแล้วก็พี่น้องเอ้ย
ก็ บ่หลายส่วน
จั่งใดบ่แน่เด้อปีหน้าอาจจะเป็นราคาก็มี
ส่วนบ่ใหญ่
<laughs>
ส่วนบ่ใหญ่ก็บ่หลายดอกส่วนบ่ส่วนบ่ใหญ่คือคนอื่นเขาคนอื่นเขาอะส่วนใหญ่
อืมเฮ็ดเฮ็ดส่ำเราเฮ็ดได้นี่แหละเนาะ
เนาะ
อืมโดยโดยไปได้หมักแตงเป็นหมากหรือว่าหมักแตงน่ะ
ก็
เป็นแล้วแต่ยังน้อย
เป็นหลายอย่างน้อย
เป็นแหลน้อย
เออคักแล้วคักแล้วเนาะไก่กิ่วบ่ได้เข้าแล้วว่าช่วงนี้เนาะ
เขา
เข้าคือเก่าเนาะ อื
แล้วก็
แต่ว่าอยู่ประจำก็คอย
ม
มันก็มีแนวแอบไป
เบิ่งแบบนี้แหละ
เฮาก็ไล่อยู่เนาะ
ซื้อ อะไร
โดยเพราะว่ามัน มีไก่แม่ลูกอ่อนสองตัวนึง
อืมพอดีแล้วตัดสลามอึอันแอบเลยน่ะเนาะบ่ให้มันเข้า
เชื่อสินะ
อ๋อโดยโดยเนาะ
มันมาอันก็โคตรไปเสร็จแล้วมันไทยตั้งออก
อื
อ่อน
ม
มันจะเป็นอะไรปีนี้มัน มันมันจริงมันลายเกิน
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะถามไทยเพิ่น ทางอ่าบ่ต้องใช้กับสาวน้ำพลเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเด้อ ไปนะก็น่าเฮือนก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ทางมันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหัวใหญ่บ่มัน
ก็ มีหัวใหญ่แน่หัวใหญ่แน่แบบว่า
อ๋อปะปนกันไปเนาะเฮาพาไปเลาะเบิ่งดูอันมันเนาะใหญ่แต่บ่เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย
มันแบบว่า
ไปเบิ่งสวนอันมันเพิ่นก่อนเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะทางมันเพิ่น โอ้
เดี๋ยวนี้หน่อยแน่แน่แน่นะครับ
เอานี่เนาะ
เนอะ
อ๋อตัวจักมื้อมาได้จักมื้อแล้วอันมัน
ถือว่าพอไหวแล้ว มันก็ใหญ่กว่านี้
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวมันอ่าบ่ต้องใส่เพิ่น
มัน
อันนั้นผ่านผ่านในกระตากมันเนาะ โอ้ยังสิพันอยู่บ่มื้อนี้ อื
เก็บตัวนี้แหละแต่พันได้
ม เฮ้ยอันนี้แม่นบ่นี่ โอ้
ที่มันแข็งแล้วตัวนี้
ยังคือปลูกไว้แท้ตัวนี้
แล้วแข็งแล้ว
โอ้มันแห้งแล้วบ่ เอออันนี้อันนี้เราตากได้จักมื้อได้ซะ
ประมาณสามหมื่น
อ๋อ ตากสามมื้อมันแห้งแล้วก็เราก็สิเก็บไว้เนาะ อ๋อโดยโดยน้องเอ้ย หักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสวนผักสวนหญ้าเพิ่นก็ อ่าเขียวงามพี่น้องเอ้ยเนาะ ปาโต หักแล้วหักแล้วพี่น้องเอ้ย หักโรงเรียนเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพิ่นบ่ได้เฮ็ดก่อสร้างบ่มื้อนี้ บ่ได้ไปได้บ่มื้อนี้
มันแบบว่าหลังคาก็มันก็บ่ได้ไปไล่ขึ้นหลังคาครับ
อื
ใกล้ก่อแล้วแล้วแต่นั้นหลังคา
ม โดยโดย หากบ่ได้ไปบ่มื้อนี้
โดยมันไป
อยู่อยู่นำมัน
โดยมันสร้างมัน
นำช่างเนาะเพราะว่าทางอ้ายช่างเพิ่นมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานพี่น้องเนาะ
โดย
พอได้อ่าเต้นแล่นเนาะช่วยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่
นี่ก็โรงเรียนก็มันก็เริ่มจะคงไปแบบพวกผู้ใหญ่เข้าไปว่าพวกช่างเขาเฮ็ดได้นะ
อืม
ขึ้นพวกขึ้นหลังคาเขาขึ้นได้
โดยโดยโดย
นะ
อ่าหักแล้วพี่น้องเอ้ยทาง เนาะทางอันบ่าวทองใสพี่น้องเอ้ยเนาะ เรือนชานก็ใกล้สิลำสิแล้วแหละเนาะ อ่ะเป็นจั่งใดหาเลาะเบิ่งอันสวนผักสวนหญ้าก่อนเด้อบัดนี้เนาะอ่าพอได้ หมักตงหมักแตงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโถ่กำลังขึ้นอันขึ้นข้างเนาะ
เออเป็น
เออ
ดอก ไม้น้อยแล้วมันเป็นหมา
ใครแต่ว่าอ่ามันอ่าขึ้นเป็นเป็นโคนเป็นไผโคนมันเนาะเป็นเพราะว่าเราปลูกเป็นคุ้มเนาะ อืมพี่น้องเอ้ยสวนผักพู้ ผักหญ้าเพิ่นก็รดตะกร้าเพิ่นเนาะ ใส่หยังใส่บัวบ่รดนี่
บัวนี่แหละก็ทะย่าง
อืม
ทะย่าง แม่เด้อลมพัด
โดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ ผักพงพริกพี่น้องกำลังงามเนาะ
มา มันพริกมาแล้วเนี่ย
อื
เก็บ
ม
ไปเก็บแล้วพริกกับมาก็เลยเนี่ย
อืมยังน้อยก็เป็นมากเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย หมากพริกอันนั้นเด้หมากพริกอ่าสามเดือนบ่
พริก พริกเปียก
อ่ายังคือเป็นเพลี้ยแล้วนะ เห็นไหมเป็นเป็นเป็นเพลี้ยแล้วจะโอ้ยรักษายากได้เป็นเพลี้ยนะเพราะว่ามันมีมดขึ้นน่ะมันอยากเป็นเพลี้ยแล้วได้
โดย แต่ว่านี่มียา มียายาฉีดกันเนาะแบบปลูกธรรมศาสตร์เลยแบบไม่ใช่ปุ๋ย
แม่น
แต่ขี้ควาย
อืม
อืม
ใส่ขี้ควายเนาะขี้ควายขี้งัวใส่เนาะปลูกผักบุ้งก็ตัดกินนะบ่น่ะ
ได้
อ๋อหักแล้วหักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ผักงานบ่าวทองใสเพิ่น
ครับ กายกระดอกนั่น <laughs> กันเดียว
อื มโดยโดยโดยเนาะ อ๋อตัว เฮ้ยประตูเข้าแล้วทางไหนเหรอ
คุณ
อืม โอ้พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิกลับไปถามไถ่ทางอ่าอ้ายช่างเพิ่นก่อนเนาะ
ได้
โดยโดยสบายดีเด้อเนาะสบายทองใสีเนาะ
เออสบายด โดยสบายดี
เอาไว้เนาะดีอกดีใจนำบ่าวทองใสเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าตัว หักแล้วเนาะ เพื่อนซานพี่น้องเอ้ย ของสาวน้ำฝนเนาะแล้วก็ ทางทองใสพี่น้องเอ้ยสบายเด้ออ้ายเด้อ โอ้ทางอ้ายรถพี่น้องเนาะอ่าตัว มาสองคนมื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้
สองคน
สองคน คนที่สามเพิ่นบ่ว่างพี่น้องเอ้ย แล้ว ก็ถือว่า อ่าแล้วไปขั้นตอนหนึงเนาะพี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นก็ได้มา อ่าสองมื้อเนาะ อ่าเจ้า เออโดยเนาะทางเพื่อนชาติของเอ้ยแก้วเพิ่นกำลังดำเนินการ เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ย อ่ะทางว่าทางสายเพิ่นกำลังดำเนินการเนาะ อ่าเนาะโดยโดยเนาะ สมเองเลยพี่น้องเอ้ยทางว่าทางสายเพิ่น อืมพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะอ่ะลำลาไปก่อนเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยอ่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะคำว่าคำจาใดเว้าบ่ม่วนนหูเนาะอ่ะต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะอ่ะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ทางบ่าวอ่ะซาดี ชาแนล หน่อยเด้อพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิลำลาไปก่อนเนาะก็ กับคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะอ่าฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กับบ่าวสาลีแหน่เด้อเนาะบ่กดข้ามโฆษณาแล้วก็เบิ่งให้จบคลิปพี่น้องเนาะเพื่อมีจะเป็นกำลังแรงใจให้กับบ่าวสาลีอ่าได้เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ว่ากับคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเนาะ